เออ มามามาลงมาลงมาลงมาเออมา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  เออมาให้ถ่ายรูปมาเร็วมาเออน่ารักน่ารักกระโดดมานี่ กระโดดมากระโดดมากินข้าวปั๊บ เออมามามาเออนี่ข้าวเขาไว้ให้กินกระรอกน่ารักนี่ ยืนอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะ มาเล่นด้วยแล้วอ่าไปกินข้าวกันไป กินข้าวเด้อ เออไปกินข้าวไปกินข้าว กินข้าวแล้วเออนั่นแหละในฐานน่ะเขาวางข้าวไว้ให้ อืมเจ๊ก็วางข้าวไว้ให้กระรอกไหม เออ เอาเอานกพิราบจะมาแย่งกันละ อืมอร่อยเลย อืม เออโอ้ยอิ่มเลย อิ่มเลยอ่ะอร่อยเลย จ๊ะเอ เออ ไหนขอดูหน่อยสิเออน่ารักน่ารัก ดูความน่ารักหน่อยเออนี่กระรอก อ่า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  เออเออเออดูดิดูดิ เออสวยเลย มีกี่ตัวเนาะนี่อยู่ในต้นมะขามเนี่ย เออ มีกี่ตัวเอ่ย จ๊ะเอ๋ เอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ นี่ มาดูซิว่าตัวอะไรเอ่ย นี่คือกระรอกนะครับนี่กระรอกอยู่ประจำต้นมะขามยักษ์ สวยมากตรงนี้นี่กำลังกินข้าวอยู่นะนี่ เออเอาข้าวมาวางไว้ให้กิน เออรู้จังหวะให้ถ่ายด้วยดีเนาะ เออเขาท่าจริงๆอ่ะกินให้อิ่มกินให้อิ่ม อร่อยเลยกินข้าวเนี่ยอร่อยเลย <laughs> อร่อยเลยเออกินไปกินไปไหนดูดิไหนดูหางดิ อึ๊บเออไหนไหนไหนดูหางหน่อยเว้ยไปนู่นละ เออแน่แน่ไหนไหนดูหน่อยสิ เออน่ารักน่ารักโอ้ยน่ารักจังเลย เออโอ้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 ยน่ารักจังเลยไหนไหนไหนมานี่แล้วมานี่แล้ว ไหนดูดิไหนดู ไปแล้วแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเออเอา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 เออยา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  เออเออเออกระโดดไปกระโดดมา มานี่แล้วมานี่แล้ว มามาเล่นหน่อยแล้ว เออกินอะไรนะนะกินข้าวโอ้มีข้าว เออ กินข้าวกินข้าว นี่เขาเอาข้าวมาวางไว้ให้นี่ อืมกระรอกธรรมชาติเนี่ย นี่เขาเอาแบ่งข้าวมาให้มีคนเอาข้าวมาวางให้กิน เอ๊ะ แล้ว เออ